สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมิกบอยเชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็น Kawasaki Versys ครับ 650 นะครับ เป็นตัว SE นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ รถสภาพสวยๆครับคันนี้ ดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้หลักๆนะครับของแต่งนะครับก็จะเป็นปี๊บนะครับปี๊บ3ใบนะครับ มีแล็กนะครับ แล็กท้ายนะครับยึดปี๊บนะครับ รถ พร้อมใช้งานนะครับออกทริปนะครับ กันรอยถังนะครับ กาดแฮนด์นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ดูสภาพครับสวยงามครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างพวกสติกเกอร์นะครับก็มีรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับกุญแจมีให้2ชุดนะครับ book service คู่มือครบครับ รถมือเดียวครับในตัวสภาพนะครับ นี่เป็นกุญแจนะครับมีกุญแจปี๊บนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียงนะครับ 2,900 กิโลครับ วิ่งน้อยมากครับคันนี้การันตีไมล์แท้ 100% นะครับ รถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ คันนี้รถ ลูกค้าซื้อจากศูนย์คาวาซากิศรีประจันนะครับสุพรรณบุรีนะครับ สามารถเช็คประวัติกับศูนย์ได้นะครับ ครับอันนี้ก็มีรอยสีกระเทาะนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ สวิตช์น้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้เรียบร้อยนะครับ ยางยังเหลือเยอะเลยนะครับอันนี้ ยางเดิมโรงงานนะครับลายยังอยู่เลยครับ ไม่มีแตกลายงานนะครับยังใช้ได้นะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับใสๆครับ ฝาเครื่องด้านนี้สวยๆครับ โอเค หม้อน้ำสวยครับมีรอย เป็น โคลนดีดขึ้นมา นิดหน่อยนะครับถ้าให้สวยกว่านี้ก็เอาไปใส่ เผื่อเดินทางนะครับเอาใส่กาดหม้อน้ำนะครับ อันนี้แต่งอีกนิดนึงก็พร้อมใช้งานแบบเดินทางเต็มระบบได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับถังสวยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขับขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เชมบิ๊กไบค์นะครับมือสองนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองทั่วประเทศนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ รถทุกคันผม เน้นซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะเราสามารถเช็คประวัติอะไรกับรถได้นะครับ สุดคุ้มครับคันนี้เดี๋ยวผมมาเปิดราคาให้ท้ายคลิปนะครับ สายเดินทางสายทัวริงนะครับไม่ควรพลาดนะครับ รถสภาพสวยสด นานๆจะเข้ามาทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0942264675 ครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาเงินสดไปที่ 189,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น Versys 650 SE นะครับ ในเล่มเป็นคศ18 นะครับ จดทะเบียนปี 19 นะครับ คันนี้จะเป็นโฉมปี 19 นะครับ อันนี้จะแต่ในเล่มจะได้เป็นคศ18 นะครับ แต่ตัวรถเป็นโฉมปี 19 นะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ สามารถเข้ามาชมมาดูกันได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถาม หรือทักเข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะครับ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ